อุ้ยคลื่นแรงเราเที่ยวอ่ะ
โอ้ไม่เคยเห็นคลื่นแรงแบบนี้
เราไม่เคยเห็นคลื่นแรงขนาดนี้จริงๆลูกไปไหนเนี่ย
โอ้ อย่าบอกว่าอยู่ในคลื่นนะสวย
โอ้ขึ้นวิน เอ๊ะมันต้องมุมนี้ไง
เห็นเป้าหมายเรายังไม่ถึงแต่ตรงนี้ครับ เราข้ามไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลยกันยา
ไอ้โอ้โหลึกด้วยอ่ะ
ลึกจริงเหรอ
จริงก็เมื่อกี้ครึ่งแข้งของคนนั้นน่ะ โหยมันเป็นอะไรที่เสี่ยงอันตรายมากครับ ดูนะครับคลื่นแรงมากเลย เด็กๆจะรอดกันไหมเนี่ย โอ้ยเฌอแตมจะไปซิ่งที่ไหนครับเนี่ย
คะ ไปภูเก็ตค่ะ
จะขับคันนี้ไปภูเก็ตเหรอ
ขอซ้อนท้ายด้วย
เฌอแตมจะขี่กระเป๋าเดินทางไปภูเก็ต
เราจะไปเที่ยวกันนะคะเฌอแตมปิดเทอมนี่เป็นกระเป๋าเดินทางใบใหม่ของเฌอแตม
แล้วมันขี่ได้ถึงภูเก็ตเลยเหรอ
ไม่ถึงนี่เราอยู่สนามบินนะคะเดี๋ยวจะบินไปเขาไม่ได้เรียกกระเป๋าเดินทางธรรมดาเขาเรียกว่ากระเป๋าเดินทางไฟฟ้า รุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวกับที่ลิซ่าแบ็คพิงใช้เลยนะลิซ่าแบ็คพิงก็ใช้ขี่เราเห็นในสนามบินเป็นเหมือนกระเป๋าเดินทางทั่วไปเลยที่จะแบบเอาขึ้นเครื่องไปด้วยได้เลยกระเป๋าเฌอแตมนะคะเขาเรียกว่าเป็นกระเป๋าเดินทางไฟฟ้าของ Airwheel นะอันนี้เป็นรุ่น SE3S นะคะคือมีหลายรุ่นแต่รุ่นเนี้ยจะเป็นรุ่นเดียวกับของลิซ่าแบ็คพิงเป๊ะๆนะมีสีดำเงินแล้วก็ชมพู คือเห็นใบแค่นี้จุของเยอะนะนี่แม่ใส่ของมาแล้วเต็มเลยอะ
โอ้แม่ปูเป้ขี่ได้ด้วยเหรอครับเนี่ย
เอาได้สิอันนี้รับน้ำหนักได้ถึง110กิโลสบายมาก เดี๋ยวเราจะขี่มาเช็คอินเลยนะคะนี่ครั้งนี้นะคะเราบินกับสายการบินเวียดเจ็ตค่ะ
โอ้แอร์สวยอีกแล้ว
ไปภูเก็ต flight เช้ามากเลยเราตื่นตั้งแต่ตี 4จริงๆแล้วเครื่องจะออก7 โมงค่ะเราจะไปถึงภูเก็ตประมาณ 8:30
โอ้โหพี่ลอยแก้วก็มีเฌอแตมก็มี กันคนละใบเลยอ่ะเนี่ย
ทริปนี้นะคะเด็กๆสบายเลยเด็กๆไม่ต้องเดินเดี๋ยวพอไปถึงภูเก็ตนะคะก็ขี่ออกจากสนามบินเลยไปโรงแรมเลย
เฌอแตมจะนั่งตรงไหนนั่งกับพี่ลอยแก้วป่ะ
นั่งกับพี่ลอยแก้วแล้วเราจะสลับไงอ่ะเราก็ต้องเอาใครไปแลกอ่ะ
นาติ๊กไง
<laughs> แล
นาติ๊กมาเป็น
กสติ๊กมาเหรอแล้วเรา
ตัวประกันของเรา
ครั้งเนี้ย plan เที่ยวแน่นเลยอ่ะเรา plan เนี่ยเด็กๆคิดกันเองด้วยให้เด็กคิดเดี๋ยวมาดูว่าเด็กอยากไปไหนฉันอยากไปอควาเรียมพี่ลอยแก้วอยากไปไหนคะ
ไปหาดไม้
หาดไม้ขาว
แต่ภูเก็ตที่ท่องเที่ยวเยอะอยู่แล้วนะ
ใช่ของอร่อยก็เยอะด้วยโอ๊ย
เอาเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
เข้าผิด
เข้าผิดเคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์ตรงนี้เป็นบินต่างประเทศครั้งนี้เราบินในประเทศตายแล้วดีนะเมื่อกี้เห็นคนอื่นออกก็เลยถามว่าเขาจะไปไหนกันเขาบอกไปในประเทศ แต่ว่าโอเคนะพอที่เนี่ยเช็คอินสะดวกแบบแป๊บเดียวเองดูสิ คือเวียดเจ็ตอะมีทั้งบินในประเทศ บินต่างประเทศ แล้วหลาย route แบบว่ามีหลายเส้นทางให้เลือกมากนะคะ อย่างแม่ไปภูเก็ตเงี้ยแม่เลือกไปเวียดเจ็ตอะเพราะว่ามี flight บินทุกวัน แล้วก็เวลาก็ดีราคาก็สบายกระเป๋าอะราคาโอเค
ได้เช็คอินปลอดภัยนะครับตรงนี้
<laughs> ได้ใช่
ตรงนี้ภายในประเทศนะครับ
ใช่ค่ะ คือไทยเวียดเจ็ตอะค่ะเช็คอินสะดวกสบาย ถึงเราเพิ่งวิ่งมาแป๊บเดียวเราได้เช็คแล้วเนี่ย ไม่ต้องรอนาน สวัสดีค่ะ
ที่นั่งอะไรครับแม่ปูเป้
9DEF
9DEF
สแตม DEF ก็คือฝั่งนี้ เลข 9 ค่ะ ถึงแล้วที่นั่งเรานะคะ 9DEF
9DEF นะครับ นี่จะเตรียมตัวยังไงเนี่ยมาขึ้นเครื่องเนี่ย
ก็มีขนม
มีขนมของกิน เตรียมของกินมา จริงๆบนเครื่องเขาก็มีขาย เอ้า แล้วพี่ลอยแก้วอยู่ไหนอะ แต่ไม่ได้นั่งกับพี่ลอยแก้วเหรอ
พี่ลอยแก้วนั่ง เบอร์ 5 ค่ะ อยู่ข้างหน้า
ได้
ขึ้นเครื่องมาก็กินเลย
หิวยังไม่ได้กินอะไรตอนเช้า
ละลายหมดแล้ว
ฮะ
อุ้ยตายแล้วลาย
สแตมกำมาด้วยมืออุ่นๆหรือเปล่า น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะครัวซองทูน่าเราก็ชอบ แซนด์วิชแฮมไข่ก็น่ากิน นี่ลาซานญ่าครั้งที่แล้วกินอร่อยมาก เอาอะไรดีอะน่าจะเป็นลาซานญ่าเอาลาซานญ่า โยอะไร
เอาผัดกะเพรา
นี่ไงข้าวกะเพราไก่ แล้วก็เช้าขนาดนี้นะคะ แม่ยังไม่ตื่นเลย ต้องกาแฟ เดี๋ยวแม่จะเอากาแฟลาเต้ เดี๋ยวสั่งเลย
โอ้โห
โห
น่ากินมากเลย แล้วแม่ปูเป้กินอะไรครับ
กาแฟลาเต้ค่ะ กาแฟบนนี้เข้มข้นมากเลยนะ เคยกินโกโก้ก็เข้มข้นอร่อย
ถึงแล้วค่ะภูเก็ต
โอ้โหถึงปุ๊บก็ซิ่งเลยนะครับเฌอแตมรู้เปล่าว่าภูเก็ตอยู่ภาคอะไร
ภาคใต้
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ
ฉันรู้
เมื่อกี้ถามรอบนึงบอกอยู่ภาคเหนือพ่อจะเอาแบบนั้น อันนี้จะขับไปโรงแรมเลยใช่ไหมแบบเนี้ย
ค่ะ
โอ้โห ขับไปโรงแรมเลยป่ะครับ
ขับไปโรงแรมเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้น้องซิ่ง
ชนกันซะแล้ว ทำไมรู้สึกว่าของพี่ลอยแก้วเร็วกว่าของเฌอแตมอ่ะ
คือ Airview อ่ะเขาโหลดแอปมาในมือถือได้แล้วเราก็บังคับความเร็วในโทรศัพท์ได้ไง ของเฌอแตมก็ไม่ได้ตั้งให้เร็วเยอะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไป
อ๋อของพี่ลอยแก้วปลดล็อกแล้ว
ใช่จริงๆไปตั้งให้เร็วกว่านี้ได้
สบายเลยนะ
โอ้ดูดิสองสาวไม่ต้องเดินอ่ะ
แม่ก็เข็นไปนั่นก็ขี่รถไป
โยขอ เอาอีกใบได้ไหมเราจะขี่ไปด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมขออนุญาตช่วยกระเป๋านะ
อ๋อเราพักอามารีมีพี่เขามารับเราจากอามารี
เดี๋ยวผมขออนุญาตช่วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ครั้งนี้เราพักกันที่โรงแรมอมรีภูเก็ตนะคะ สวยมากเดี๋ยวจะพาไปดู แล้วตอนนี้ก็คือมีรถของโรงแรมมารับเราไปที่โรงแรม แต่ว่าเรามาถึงเช้ามาก เราเริ่มมี plan ในเมือง ตอนนี้รถนะคะก็คือจะรับกระเป๋าเราไปโรงแรมก่อน แต่ตัวพวกเราเนี่ยจะยังไม่ไปโรงแรมเราจะไปเที่ยวในเมืองกันก่อน
ให้กระเป๋าไปโรงแรมส่วนเราไปเที่ยวกันก่อน
เราก็ฝากกระเป๋าไปเช็คอินก่อน เราก็ไปทานข้าวไปเที่ยวที่เด็กๆเขาอยากไปกันน่ะ
แล้วเด็กๆไม่ขับพวกนี้ไปกันเหรอ
เดี๋ยวเราอะเช่าครั้งนี้เราเช่ารถ เราจะเช่ารถคันใหญ่ที่นั่งไปด้วยกันสองครอบครัว สองคนนี้ขี่ตามผู้ใหญ่ขับรถ
ตามรถเราไป โอ้โห นี่เช่ารถมาครับป้ายแดงเลยนะครับ
ไปเลย รถคันนี้นะคะ จะเป็นรถที่เราสองครอบครัวเที่ยวกันในภูเก็ตนะคะ ครั้งนี้เราเช่ารถเราเช่าของ Star Car for Rent นะคะ ดีมาก คือว่ามีทั้งที่ภูเก็ตที่พังงานะ แล้วก็มีให้บริการรับส่งที่สนามบินฟรีด้วย ที่สำคัญนะคือลด rate ได้ถึงชั่วโมงหนึ่งเลยอะแล้วก็มีประกันชั้นหนึ่งค่ะ
โหรถกว้างสบายดีนะครับสามแถว
อุ้ย
เด็กผู้หญิงก็นั่งแถวหลัง สวยปานกลางก็นั่งแถวกลาง รูปหล่อมากๆเราก็นั่งแถว
แถวหน้า
เราจะไปเที่ยวไหนกันก่อนเนี่ย
จะไปหาแม่ค่ะ
อ้าว
ไปไหนนะ
หาดไม้ขาว
หาดไม้ขาว
อ่ะอันนี้เป็นโปรแกรมที่ร้อยแก้วเลือกค่ะ
แต่ตามใจคนขับคนขับจะพาเราไปไหน
อ่ะทั้งนั้นเดี๋ยวเราไปเป็นแบบทริปแบบ no plan เลยนะว่าจะไปไหนก็ไปนะ
ได้เลย
เรารู้แต่ว่ามีโรงแรมแล้ว แต่ยังไม่รู้จะไปแวะไหนบ้างนะ
เฮ้ยประทับใจรถน่ะ
ข้างหน้า
คือรถใหญ่รถดีรถป้ายแดงใหม่กิ๊กอะเราคือ
ใช่ป้ายแดงเลยเมื่อกี้
ใช่ใช่แล้วคือก็คือนั่งพ่อพ่อแม่แม่ลูกๆเนอะแล้วข้างหลังเก็บของได้อีกนะคะ
คือข้างหลังอะไม่ได้แคบเลยนะพี่แม่
ใช่ นั่งกันหย่อนขาสบาย ถ้าใครมาเที่ยวภูเก็ตพังงานะ เช่ารถได้เขารถเขามีหลายแบบหลายรุ่นด้วยค่ะ ก็ไปเลือกได้ เดี๋ยวแม่ให้รายละเอียดไว้ใต้วิดีโอนี้ด้วย
เขตพื้นที่เสี่ยง ภัย คลื่นยักษ์
สึนามิ hazard zone
แม่
คือ
ทำไมเม็ด
อยู่ตรงนี้ถ้ามีสึนามินี่
มด
มด
มด ใหญ่จัง
มดตัวใหญ่แต่บอกทำไมมดตัวใหญ่
มดตัวใหญ่ เออตัวอะไรอ่ะ ใหญ่จัง
มดสิ ตรงเนี้ยค่ะ เป็นเขตพื้นที่เสี่ยงภัย ถ้าเกิดสึนามิขึ้นตรงเนี้ยโดนแน่นอน เขาเลยบอกว่าเป็นเขตพื้นที่เสี่ยงภัย
เราก็เลยจะลงไปล่อสึนามิกัน
เอาแค่เท่าที่ตาดูอ่ะก็รู้สึกเลยนะว่าคลื่นแรงนี่ขนาดไม่มีอะไรนะ ก็ดูได้เลยว่าคลื่นแรง ตรงเนี้ยชื่อว่าหาดไม้ขาวที่เขาชอบมาถ่ายรูปแล้วก็มีวิวแบบเป็นเครื่องบินอ่ะ บินผ่าน นี่ไงเขาเป็นที่จุดถ่ายรูปกับเครื่องบินเขาอยู่ที่จอดรถจุดถ่ายรูปกับเครื่องบิน
ไม่ใช่
เอ้าผิดเหรอ
นั่งสองแถวไป2 โล
เอ้า
เขาบอกว่าจริงๆเขาบอกว่าตรงนี้ไม่ใช่แต่ถ้าจะไปตรงนู้นตรงนู้นไป2 โลผมก็ขับรถไป
จริงเหรอ
มันไม่ได้เพราะว่ามันเป็นถนนส่วนบุคคลและถนนมันเล็กมันต้องให้มอเตอร์ไซค์นั่งไปแล้วคนละ20 บาท
อ๋อผิดแล้วไม่ใช่แหละเขาให้จอดรถตรงนี้ แล้วนั่งรถไปอีก 2 กิโลค่ะ ไปถ่ายรูปเพราะว่าตรงนั้นน่ะเป็นถนนส่วนบุคคลแล้วเล็ก คือถ้าเราจะไปถ่ายรูปจุดนั้น เราก็ต้องซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปอ่ะ
นี่ไปดูคลื่นกันก่อนดีกว่า
แต่นี่แม่ประสบภัยแล้วนะขาแม่ตั้งแต่เช้าเนี่ย เมื่อเช้าค่ะ บนเครื่องบิน เฌอแตมทำกาแฟหกใส่ขาแม่หมดถ้วยเลย พอถึงสนามบินแม่ก็ไปจัดการเช็ดล้างให้สบายตัวเพราะเหนียวมาก นี่นั่งรถมาถึงลงจากรถ คุณพ่อทำกาแฟหกใส่หาแม่อีกรอบนึง
เป็นผู้ประสบภัยจากกาแฟทั้งวันเลยวันนี้
คือตอนนี้ขาแม่นี่ตาค้างไปแล้วนะ <laughs> ตื่นยันพรุ่งนี้อุ้ยคลื่นแรงเฮ้ยจริงๆคือแบบปกติเราเที่ยวอะ
โอ้ไม่เคยเห็นคลื่นแรงแบบนี้
เราไม่เคยเห็นคลื่นแรงขนาดนี้จริงๆลูกไปไหนเนี่ย
โอ้ เฮ้ย อย่าบอกว่าอยู่ในคลื่นนะ
นั่นไงนั่นไง
อ๋อยังไม่อยู่
อุ้ย ไม่เคยเห็น
โอ้อย่างสวย
โอ้แต่วิวนี้ก็สวยแล้วนะเนี่ย
เออวิวสวยวิวสวย
โอ้ขึ้นวิน
ยังไงเครื่องบิน
นี่มันต้องมุมนี้ไง
เห็นยัง อ๋อแต่มันมีจุดใกล้กว่านี้อีกใช่ไหม
ก็คือต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ไปไง
เออ
แต่สวยเนาะแค่นี้ก็สวยแล้วว่ะ
อ๋อ สวยแล้วเออ
นี่เรียกซาเล้งเหรอเขาเรียกว่า
ซาเล้งซาเล้งครับซาเล้งครับครับ
อ๋อซาเล้ง เราจะไป จุดที่ถ่ายรูปกับเครื่องบิน ที่อยู่ริมทะเลใช่ไหมคะ
ใช่ไหมครับ
ครับครับ
เขาเรียกว่าอะไรเหรอคะ
เขาเรียกว่าจุดชมวิวครับ
จุดชมวิวค่ะ
เออนี่เดี๋ยวให้คุณลุงพาไปนะ แถวนี้นี่พอจอดรถเสร็จนี่มีบริการนั่งรถเข้าไปได้เลยเพราะว่ามันแคบ
ถนนเล็กค่ะเอารถเข้าไปลำบากเนาะก็เลยเราต้องไปอย่างนี้แต่อย่างนี้สนุกดีนะสนุก
ถนนเล็ก ไปแล้วเห็นลุงงี้นะแต่ลุงซิ่งนะเดี๋ยวลุงจะยกล้อ
ชาวบ้าน
คุณลุงอ่ะเป็นสตันจากเรื่อง Fast
Fast and Furious
Fast 10
โอ้โห มีรอยแก้วไปข้างหน้าอ๋อ แซงเลยครับลุง
ไม่
ไม่
ไม่ไม่ไม่
พ่อ
ทำไม
ไม่
พ่อยาพ่อยา
ไม่รีบไม่รีบ
ลงมาลูกพยายามหน่อยโอ้โหนี่มันหน้าผานี่นะเฮ้ยเฮ้ยระวัง
พี่ลอยแก้วมันลงยังไงเนี่ย
โอ้ต้องให้พี่ลอยแก้วช่วยอ่ะเนี่ยฮะ ฮึบฮึบฮึบโอ้ ตายแล้วเราโดนแม่น้ำขวางไว้เฮียน้ำเราโดนทะเลขวางไว้อ้าวแม่ปูเป้ เป็นไงครับ
คือเหยียบแล้วดินคือเราคงตัวหนักอ่ะมันบุ๋มลงไปในทราย
เป้าหมายเรายังไม่ถึง
เราเปล่า
แต่ตรงนี้ครับ เราข้ามไม่ได้ครับ
มาตรงนี้ไม่ได้นะแกยา
ทำไงดีครับแม่ปูเป้
เราต้องไป
มีทะเลขวางกั้นเราไว้โอ้โหลึกด้วยอ่ะ
ไม่ได้นะแกตรงนี้
เฮ้ยลึกจริงเหรอ
จริงก็เมื่อกี้ครึ่งแข้งของคนนั้นน่ะ
เราไปไม่ได้
ไม่ไปได้แค่ช่วงนี้เดี๋ยวน้ำมามันไม่ได้แล้ว
กลับไม่ได้นะบอกเลย
เออใช่ เกิดไปถึงตรงนั้นแล้ว
น้ำขึ้นแล้วนี่จริง
น้ำขึ้น กลับไม่ได้
ไม่แต่เมื่อกี้เครื่องบินก็ตรงนี้แล้วนะนี่เราจะไปถึงสนามบินแล้วนะ
เนี่ยตรงนี้สนามบินอะไรครับ
เอ้ยอย่าโยนอย่างนี้
เราต้องถอดรองเท้านะครับ
เอาถุงเท้ามา
เพราะว่ามีทะเลขวางกั้นเราไว้
เสียบไป
ขอโทษค่ะขอโทษ
ต้องดูจังหวะให้ดี เฌอแตมต้องดูจังหวะให้ดีนะ ไปแล้ว เปียกครึ่งขา เปียกหมดเลย
ได้เปล่า
กระเป๋าไว้นั่นแหละ เปียกไปถึงกางเกงในแล้ว ทำไงดีนึกว่าตื้นๆ
นี่ตรงนี้ตรงนี้แนวนี้แนวนี้แนวนี้เดินได้ ตรงนี้นะแล้วก็กระโดด เนี่ยมาเร็ว เดี๋ยวรอรอบหน้ารอรอบหน้าอย่าเพิ่งไม่ทันไม่ทัน เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวบอกให้
โหยมันเป็นอะไรที่เสี่ยงอันตรายมากครับ ดูนะครับคลื่นแรงมากเลย เด็กๆจะรอดกันไหมเนี่ย โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว
ยังดูจังหวะป้าดูดิ ตรงนู้นนะริมนู้นนะถึงจะได้นะ เนี่ยตรงเนี้ยไปได้แล้วเนี่ยไปเลยกระโดดเลย
เอาเร็ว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 เฌอแตมวิ่งตามมาโดดโดดแล้ววิ่งมาหาพ่อวิ่งมาหาพ่อเร็วเร็วเร็ววิ่งมาหาพ่อเร็วเร็วโอ๊ยปลอดภัยปลอดภัย
กระโดดเลย เลยกระโดดเลย
ปลอดภัยเปียกแค่นี้นิดเดียว
ปลอดภัย เปียกแค่นิดเดียว พ่อนี่เปียกไปนี่เลยครับ เปียกไปครึ่งกางเกงเลยครับ ลูกปลอดภัย อะไรครับร้อยแก้ว
โล ลา
ร้อยแก้วทำได้เย้ ดูดิคลื่นแต่ละอันคลื่นแต่ละลูกนี่อย่างใหญ่อ่ะ
อันนี้เขาจะมารวมพลังกันแล้วเขารวมพลังกันแล้ว
ไปถ่ายรูปกัน ที่เราลำบากมาตรงนี้เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปที่สวยมาก
ใช่
จะเห็นเครื่องบิน คือตรงนี้เป็นสนามบิน และตรงนี้เป็นจุดที่เครื่องบินขึ้นนักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้สวยๆมาแล้วเฌอแตมเครื่องบินมาแล้วหันมาแล้วหันมาแล้ว เห็นเปล่าโอ้โหอยากสวยเฌอแตมอยากสวยอยากสวยสวยมากสวยมากโอ้ยดูนี่ดูนี่โอ้โห เนี่ย ดูดิ เครื่องบินอย่างใหญ่ เป็นไงติดตาติดใจดีไหม
ตาสนใจว่าค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆกัน
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ